เป็นเรื่องแล้วครับสำหรับคนที่อยู่อาศัยในคอนโดมิเนียมเมื่อทางเจ้าหน้าที่นิติออกมาแจ้งว่าลิฟต์มันเสียและคอนโดแห่งนี้เนี่ยมีถึงเก้าชั้นลิฟต์เสียจะขอเก็บค่าส่วนกลางเพิ่มอีกห้องละห้าร้อยบาทลูกบ้านก็ไม่ยอมสิครับอ้าวแล้วทางกฎหมายลูกบ้านต้องจ่ายไหมอ่ะห้าร้อยเนี่ยเพราะส่วนกลางเขาก็เก็บอยู่นะเดือนละสามร้อยมาฟังกันหน่อยซิว่าเรื่องนี้เป็นมายังไง เรื่องนี้นะครับมีผู้ใช้โซเชียลมีเดียรายหนึ่งออกมาเปิดเผยครับโดยเธอเปิดเผยนะครับพร้อมกับระบายออกมาบอกว่าเป็นเรื่องลิฟต์คอนโดเสียแต่กลับถูกนิติเก็บค่าส่วนกลางเพิ่มอีกห้องละห้าร้อยพร้อมทั้งตั้งคำถามถึงความเหมาะสมว่าสามารถเก็บได้หรือไม่โดยเธอบอกว่าเธออาศัยอยู่ในคอนโดย่านลาดพร้าวมีทั้งหมดเก้าชั้นคอนโดมีการเก็บค่าส่วนกลางทุกเดือนเดือนละสามร้อยบาทนี่เก็บทุกเดือนนะเดือนละสามร้อยในการจัดเก็บตัวนั้นเนี่ยปรากฏว่าต่อมาครับทางนิติเนี่ยมาเขียนป้ายบอกว่าจำเป็นต้องใช้เงินจำเป็นต้องใช้เงินนะทั้งหมด หกหมื่น บาทเพื่อใช้ในการซ่อมลิฟต์ครับโดยในการซ่อมลิฟต์เนี่ยนะครับนิติยังเขียนต่อไปอีกนะครับว่าจะซ่อมก็ต่อเมื่อมีการจ่ายค่าส่วนกลางครบแล้วเท่านั้นอย่างไรก็ตามครับนิตินะครับบอกว่าจะดำเนินการซ่อมทันทีถ้าจ่ายครบซึ่งเรื่องนี้นะครับผู้โพสต์บอกว่าเหมือนเป็นการบังคับทางอ้อมหากเราไม่จ่ายก็ไม่ซ่อมให้ใช่หรือไม่อีกทั้งห้าร้อยบาทที่ระบุว่าเป็นค่าส่วนกลางขอเก็บเพิ่มนั้นไม่นับรวมจากค่าส่วนกลางปกติที่จ่ายเป็นประจำเดือนละสามร้อยบาทอยู่แล้วตอนนี้คนที่รับผลกระทบนะครับคือคนที่อยู่ชั้นแปดชั้นเก้าเพราะต้องเดินขึ้นลงจากบันไดแทนครับเนี่ยนะฮะอ่ะรณรงค์เนี่ยเป็นประธานหมู่บ้านด้วยแล้วก็เป็นที่ปรึกษานิติคอนโดนิติหมู่บ้านหลายแห่งครับปัญหาค่าส่วนกลางเนี่ยจะบอกเป็นปัญหาที่ทุกโครงการเจอกันหมดไม่ว่าจะเป็นโครงการแพงโครงการถูกโครงการขนาดกลางเอาอย่างนี้ก่อนหมู่บ้านจัดสรรทุกหมู่บ้านที่เราไปซื้ออยู่อาศัยบางคนเข้าใจว่าซื้อบ้านแล้วไม่ต้องจ่ายค่าส่วนกลางไม่ใช่นะครับค่าส่วนกลางหมายถึงว่าค่าไฟฟ้าบนท้องถนนค่าไฟฟ้าของลิฟต์ค่าไฟฟ้าตรงโถทางเดินในคอนโดมิเนียมค่าน้ำประปาที่ส่วนกลางค่าแม่บ้านทำความสะอาดส่วนกลางค่ารปภรักษาความปลอดภัยของคอนโดค่าประตูเข้าออกที่ต้องใช้คีย์การ์ดค่าระบบรักษาความปลอดภัยรวมทั้งค่าจ้างผู้จัดการนิติคอนโดด้วยนี่คือค่าส่วนกลางหากลูกบ้านไม่จ่ายลูกบ้านก็จะถูกฟ้องร้องหรือถูกอายัดที่ดินโฉนดไม่ให้มีการซื้อขายได้อย่างไรก็ตามครับแล้วค่าลิฟต์เนี่ยไอ้ลิฟต์ที่มันเสียเนี่ยลิฟต์ที่มันเสียเนี่ยถามว่ามีสิทธิ์เก็บเราไหมอย่างนี้ก่อนนะอย่างนี้ก่อนนะหมู่บ้านเอาเอาคอนโดมิเนียมเนี่ยคอนโดมิเนียมเนี่ยทรัพย์สินส่วนกลางเนี่ยคนที่มีหน้าที่ในการซ่อมบำรุงดูแลรักษาคือนิติของคอนโดมิเนียมแห่งนั้นนิติของคอนโดมิเนียมแห่งนั้นเนี่ยจะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการคอนโด คณะกรรมการคอนโดมาจากการโหวตของลูกบ้านทั้งหมดทั้งเก้าชั้นนั่นแหละโหวตมามีประธานเป็นตัวตั้งมีกรรมการรองลงมาจะมีห้าคนจะมีสิบกว่าคนแล้วแต่ข้อตกลงของคอนโดนั้นๆกรรมการคอนโดมีหน้าที่อะไรบ้างมีหลายหน้าที่ครับแต่หนึ่งในนั้นคือการทำให้สาธารณูปโภคส่วนกลางใช้งานได้ปกติมันก็ต้องจ่ายเงินใช่ไหมครับค่าซ่อมแล้วเงินค่าซ่อมค่าบำรุงรักษามาจากไหนก็มาจากลูกบ้านทั้งหมดเนี่ยแหละครับจ่ายรายเดือนอ่ะเดือนละสามร้อย สิบเดือน สามพัน ปีหนึ่ง สามพันหกร้อย บาททีนี้เราต้องนึกสภาพนะครับว่าทรัพย์สินส่วนกลางเนี่ยนะครับหลายๆคอนโดมิเนียมหลายๆหมู่บ้านเมื่ออยู่ไปนานๆแล้วเนี่ยเงินที่เจ้าของโครงการที่ขายคอนโดให้เราไว้ให้เราไว้เนี่ยมันหมดคือตอนโครงการขึ้นใหม่ๆเนี่ยมันจะมีเงินเอาไว้จ่ายนู่นจ่ายนี่เยอะแยะไปหมดแต่พอมันอยู่ไปสักสิบ ยี่สิบ สามสิบปีไม่มีเหลือแล้วครับมันจะมีแค่เงินลูกบ้านจ่ายและลูกบ้านก็ไม่ได้จ่ายครบทุกหลังนี่ผมพูดได้เลยนะไม่ค่อยมีโครงการไหนหรอกครับที่จ่ายครบทุกหลังน้อยผมยังไม่เคยเจอใครเคยเจอโครงการไหนครบทุกหลังคอมเมนต์มาหน่อยนะไม่เคยเจอจริงๆจ้ะมันจะต้องมีคนที่ไม่จ่ายอยู่บ้างทีนี้พอเราไม่จ่ายต่างคนต่างไม่จ่ายค่าส่วนกลางนิติคอนโดก็ไม่มีเงินเอามาซ่อมไม่มีเงินเอามาจ่ายรปภแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นรปภแม่บ้านค่าผู้จัดการนิติอันนี้เป็น fixed cost ที่ต้องจ่ายทุกเดือนถ้าเมื่อไหร่ก็ตามไม่มีเงินเข้าไปจ่ายก็จะไม่มีคนทำหน้าที่แล้วเมื่อมันมีการซ่อมบำรุงเกิดขึ้นปกตินะครับการจัดเก็บเงินลูกบ้านห้าร้อยบาทเนี่ยนะครับอยู่ๆเนี่ยคอนโดหรือคณะกรรมการไปจัดเก็บไม่ได้นะครับต้องมีการเข้าที่ประชุมสามัญใหญ่ซึ่งต้องประชุมปีละหนึ่งครั้งมีการแจกแจงรายรับรายจ่ายแจกแจงก่อนว่ามีอะไรบ้างขาดเหลืออะไรยังไงบ้างปัญหามีอะไรบ้างสมมุติว่ามันเข้าที่ประชุมใหญ่ประธานที่ประชุมก็บอกแล้วว่ามีมีลิฟต์ต้องซ่อมต้องใช้เงินซึ่งนิติไม่มีเงินขอเก็บเพิ่มหลังละห้าร้อยบาทเพราะค่าซ่อมประมาณ หกหมื่น บาทถ้ามันเข้าที่ประชุมใหญ่กรรมการมีสิทธิ์เก็บ ถ้าไม่เข้าที่ประชุมใหญ่กรรมการไม่มีสิทธิ์เก็บ เพราะมันคือการจัดเก็บเงินเพื่อเอาไปใช้ซ่อมกรรมการคณะกรรมการนิติมีหน้าที่ซ่อมบำรุงใช่แต่การเก็บเงินต้องขออนุญาตที่ประชุมใหญ่แต่ถ้าเกิดเขาขอที่ประชุมใหญ่มาแล้วเขามีสิทธิ์เก็บได้ครับเก็บแล้วก็เอาไปซ่อมบางโครงการเนี่ยเขามีเงินของเขาเขาสามารถหมุนเงินมาซ่อมได้เลยแล้วค่อยไปเก็บทีหลังบางโครงการเขาไม่มีเงินหมุนเขาก็ต้องมาเก็บก่อนเคสนี้นะครับถ้าทุกลูกบ้านมีการเข้าที่ประชุมใหญ่แล้วแล้วลูกบ้านไม่จ่ายนิติคอนโดฟ้องได้นะครับห้าร้อยบาทนั่นนะเพราะมันผ่านมติแต่ถ้ามันไม่ผ่านมติ เขาก็ไม่มีสิทธิ์เก็บเพราะฉะนั้นนะครับผู้พักอาศัยเนี่ยจะต้องคอยไปเช็คว่าในการประชุมใหญ่แต่ละปีทุกครั้งเนี่ยมีอะไรบ้างนี่แหละฮะเห็นหรือยังครับความสำคัญของการประชุมนิติหมู่บ้านนิติคอนโดลูกบ้านไม่เข้าประชุมก็จะไม่รู้เรื่องอะไรเรื่องนี้ถามว่าเราไม่จ่ายได้ไหมต้องไปดูว่าเข้าที่ประชุมหรือไม่เท่านั้นเองครับแต่ถ้าถามรณรงค์นะเงินตรงส่วนนี้มันเป็นค่าส่วนกลางที่เอาไปซ่อมบำรุงยังไงยังไงถ้าเราอยากใช้ลิฟต์เราก็ต้องจ่ายครับ